สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า/บ่ายนะคะ ประจำวันที่ 26 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 45 47 48 49 70 71 74 75 78 79 จับคู่ก็ 47 74 57 75 48 84 78 87 เนาะ 047 478 789 57 579 รู้สึกว่า 7 กับ 8 นี่จะมาเกือบทุกแนวทางเด้อ ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่น ทั้งจีนทั้งนิเคอิทั้งฮั่งเส็งนะ ต่อไปบ่าย 6 กับ 9 8 กับ 1 80 81 83 86 89 60 61 62 68 69 869 186 815 139 จับคู่ก็ 68 86 81 18 8998 เนาะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อ VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ